อ๋อ ต้องปิดเครื่องนี้ก่อนเสียงถึงจะมา
สวัสดีครับ เสียงไม่มาหรอกเพราะถ้าไม่ไปถอดตัวนี้ออก
ถูกต้อง เดี๋ยวต้องทำไป
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่สนาม
อย่าให้โดนหน้าคน
บินดูไบนะครับ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราละเมิดสิทธิ์
กำลั ง รอต่อเครื่อง ไปออร์แลนโด อเมริกานะครับ เรานั่งมา นั่งเที่ยวบินจาก กรุงเทพมาถึงดูไบในใช้เวลา5 ชั่วโมงนะครับ5 ชั่วโมง ตื่น
ก็ระวังโดนคน
ไม่โดน โดนก็อยู่บนหัวเขา ข้างหลังเขา นะครับ5 ชั่วโมง นะครับ ก็ ต่อไปนี้ก็จะนั่งเครื่องต่อไปจาก ดูไบไปถึงออร์แลนโดนี่ก็ เห็นจะประมาณว่า15 ชั่วโมง หรือ16 ชั่วโมง นะครับก็จะใช้เวลาในการเดินทาง ประมาณ
เดี๋ยวขอรูปถ่ายรูปสามสาวหน่อยนะจ๊ะ สามสาวกำลังเคร่งเครียด โอ้โหสามสาว หนึ่งสอง
21 ชั่วโมงนะครับ 21 ชั่วโมง
สาม
ก็ใช้เวลานานโขอยู่
ไม่เป็นไรหนึ่งสอง
นะครับนานโขอยู่
สาม
แต่ว่าก่อนอื่นเราก็จะ
ออก YouTube ได้ไหมอ่ะ
มา
เราเห็นคน
พักรอต่อเครื่องตรงนี้
นั่นแน่คนกลางโอเคแล้วนะ
อีกประมาณ4 ชั่วโมงนะครับอีกประมาณ4 ชั่วโมง ก็เวลานานนะครับ
แต่ไม่น่าจะออกได้ตอนนี้เพราะว่ามัน
โอ้แต่
ไม่น่าจะมีเครือข่าย
การมาครั้งนี้รู้สึกว่า นั่งเครื่องเนี่ยทรมานมากนะครับ5 ชั่วโมง ก็สุดๆแล้วนะสุดๆแล้ว ก็เลย ลงคลิปให้ท่านดูซะหน่อยนะครับลงคลิปให้ท่านดูซะหน่อย ว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วนะครับ หลายคนพวกบ้านเราก็ยังคง ไลฟ์สดกันอยู่แล้วตอนนี้นะครับ ก็บรรดายูทูบเบอร์ทั้งหลายนะครับ
เขาบอกแล้วว่าไม่มีการเชื่อมต่อ
แต่ว่า เมื่อถ่ายเสร็จแล้วนี่ก็ส่งต่อไม่ได้นะครับ ส่งต่อไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีสัญญาณ Wi-Fi นะครับไม่มีสัญญาณ ก็จนกว่าจะถึงออร์แลนโด ก็จะต้องไปเปลี่ยน การ์ดใหม่นะครับไปเปลี่ยนการ์ดใหม่ เพื่อให้ ใช้ Wi-Fi ได้ กลุ่มของเราก็เห็นนั่งๆกันอยู่เนี่ย เอาโทรศัพท์งัด ขึ้นมาแล้ว <laughs> จ้อง กันเป็น
ขมักเขม้น
แถว นี่แหละเขาเรียกว่า
งานพิเศษ
<laughs> นี่แหละที่เขาเรียกว่าสังคมก้มหน้ามาถึงนั่งปุ๊บก้มหน้ากันแล้ว ไม่ใช่เป็นเฉพาะพวกเรานะ กลุ่มอื่นก็เหมือนกันฝรั่งมังค่าก็เหมือนกันนะครับก็ พอได้ที่นั่งพักปุ๊บ งัดโทรศัพท์ขึ้นมาปุ๊บก้มหน้า ดูจอโทรศัพท์อย่างเดียวไม่ดูอะไรเลย
ไม่มีทะเลาะกันค่ะไม่มีทะเลาะกัน
<laughs> แต่ก็บอกว่าดีไปอย่างหนึ่ง ไม่มีการทะเลาะกันไม่มีการขัดแย้งกัน จะขัดแย้ง <laughs> ไม่มีการขัดแย้งแต่
เหมือนโกรธกันค่ะเหมือนโกรธกัน
บางท่านก็บอกว่าแหมเหมือนโกรธกันมานานพอนั่งลงปุ๊บไม่คุยกันเลย น่ะเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติของสังคม ก้มหน้านะครับ เราเสียดายนะครับเราไม่สามารถจะถ่ายติดคนได้ถ้ามีคนปุ๊บเราก็ต้อง รีบเปลี่ยนทิศทางแต่ข้างหลังเขาน่ะเราถ่ายได้ นะครับข้างหน้าเราไม่มีโอกาสแต่ไกลๆเนี่ยคงไม่มีปัญหาแล้วมั้ง ถ้า นั่นนะครับถ้าพี่ยูไม่ว่าคงไม่มีปัญหา เรามารอ A5 นะครับเรามารอ A5 แต่ไปทางโน้นไม่มี A5 A6 A7 A8 โน่นไปโน่นแต่ A5 ก็อยู่ข้างหลังเรานี่แหละ นะครับ ตอนนี้
เออนี่สวยที่สุด
เช็คอินเรียบร้อยแล้ว
แต่มันรู้สึกว่านี่เกินไป
ส่งกระเป๋าไปแล้วเรียบร้อย
นี่ขาวเกินไปมันไม่ยอด
นะครับ มีท่านบอกว่า ออกไปซื้อของได้นะออกไปซื้อของได้นะโอ้โหถ้ามาซื้อของในสนามบินนี่ ก็คงจะแพงพอๆกับ บ้านเราละบ้าง
โกรธแล้วโกรธแล้ว แกกลัวทำตัวไม่ได้ทำอะไร
ใช่เดี๋ยวนั้นน้อยแซง มีคนถูกใจแล้วนั่นเนี่ย
<laughs>
ขอบคุณ
อ่า
โพสต์ปุ๊บมีคนถูกใจปั๊บเลยนะเนี่ย
อ่า
อันนั้นน้อยทิ้งอันนี้หมดแล้ว
นี่ขนมในนี้กินได้นะ นี่
นี่พี่
โอ้ย
จากสนามจาก
ขนมแก้ ของป้าต้อยตุนมาเราก็ใส่กระเป๋าเราก็เป็นของเราไปแล้ว
เออแต่อาหารเมื่อเช้าเนี่ย ที่กินน่ะมันคุ้นเคยจริงมาที่ไรก็กินอย่างนั้น
มันเลี่ยนเลี่ยน มันไม่มีน้ำปลาพริกมะนาว
อ่า ไม่ใช่ที่ของพี่อ่ะ ลูกสาวเขาสั่งอ่ะ เออ เบาหวานอะไรเงี้ยก็เป็นอาหารประเภทนั้น
อาหารพิเศษเบาหวาน
อ่าแต่แปลกนะเที่ยวนี้มีเห็ด มีเห็ดด้วย แต่ไข่ตุ๋นอะไรพวกนั้นนะ
มาครั้งที่แล้วมุมนี้ก็ไม่ให้ตดต้อยกินเลย
เนี่ยมีคนถูกใจสองคนแล้วอะ อ๋อนี่โพสต์เรียกยอดไลค์เหรอ ดูไบเนี่ยถูกใจแล้วเนี่ยเช้ามืดมากดดูของคุณมารีเลย
เหรอ เอ้าแต่คนดูในประเทศไทยนะ
ไม่อันนี้เฟซบุ๊ก
Facebook สิคนดูประเทศไทยนะ ที่กดไลค์ในประเทศไทยชัวร์
ก็ใช่สิประเทศไทยก็8-9 โมงแล้วมั้งตอนนี้
อ่า แสดงว่าติดตามเราอยู่
อ้าวแล้วมันปรับเวลาให้เราด้วยเหรอเนี่ยตี
นะ
5
เอ๊ะแต่เวลามันต่างกันเท่าไหร่ฮะ
เขาปรับเวลาให้เราเรียบร้อยเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เสียงดังเขาพักผ่อนจันหนู
โอ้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  โอ้
คนพักผ่อนอยู่เต็มเลยค่อยเบา
นี่ผู้บังคับบัญชามานี่
ไม่ใช่ได้ยินถึงโน่นจริง
เอาก็ไม่เป็นไรนี่
ๆเออ นั่นน่ะคนเขาหลับหมด
ลดเสียงลงหน่อยก็ได้
คนเขา
ลดเสียงลงหน่อยก็ได้
หลับตาอยู่
อ่า ตอนนี้เดี๋ยว นิดๆหน่อยๆนะครับทำคลิปนิดๆหน่อยๆ ก็พอสัก8 นาทีก็จะลงแล้ว นะครับ นะครับมีร้าน เขาฝรั่งก็จะมานั่งทานกันตรงนี้นั่งทาน จิบไวน์จิบเบียร์จิบอะไร จอนนี่ร้านจอนนี่ ครับ
อ่า
ครับก็วันนี้ขอ
ใช้ไวไฟที่ไหนคะ
อ๋อพี่เข้าไปในนี้ได้เลยอะ
ในไหน
ที่โทรศัพท์
ตรงนี้เหรอของสนามบิน
ของ Wi-Fi ของสนามบินนะคะ
จ้ะ
เข้าได้เหรอ
ค่ะ เข้าได้ฟรี
เหรอ
อ๋อกดไปเลย
วันนี้ขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
มันมีเต็มอยู่แล้วเนี่ยนะ
ไม่มันต้องเข้า
เขาว่าอะไรตรงนั้น
ห้อง
เขาว่าอะไรเนี่ยควบคุมอุปกรณ์อะไรอ่ะ
ค้ำคูณ 194
อ๋อมันจะมี
Thawin และช่องชวลาแม่กระต้อย ถ้าแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้ลงแค่นี้นะครับ